หัวข้อต่อมาที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของทำไมต้องเป็น Hypercar ใช่ไหม
ครับ ช่วงที่ผมเรียนจบใหม่ๆผมไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่วิศวะเกษตรเนี่ยแหละครับ
อืม
แกเข้าไปทำงานที่โตโยต้าแล้วแกก็หอบโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งออกมา
อืม
มาให้ผมดู
อืม
ผมก็มานั่งดู แล้วก็มานั่งศึกษาว่าทำไมเมืองไทยถึงยังไม่มีรถยนต์เป็นแบรนด์ของตัวเอง แล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้รถยนต์แบรนด์ไทยมันอยู่ได้ มันขายได้ แล้วพอเรามองไปดูเพื่อนบ้านอย่างโปรตอนอย่างเงี้ย เอาจริงๆแล้วอ่ะในเชิงธุรกิจมันก็อยู่ไม่ได้ ตอนแรกเนี่ยเขาคิดออกมาเป็นเป็นรถ track car ก็คืออารมณ์
อืม
อืม
เหมือน Caterham เหมือน Lotus ยุคยุคแรกๆเป็นตลาดแบบ
อืม
niche market แต่พอมาดูแล้วเนี่ยตลาดเนี้ยมัน niche เกินไปครับ แล้วเราเป็นเป็นประเทศเอเชีย
ฮะ
เราไม่ใช่อังกฤษ เราไม่ใช่อิตาลี
อืม
เราไม่ใช่เยอรมันที่มอเตอร์สปอร์ตคือรากฐานของเขาส่วนหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
พอมาพอมาดูมารีวิวกันแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
อืม
อันเนี้ยมันมันไม่ใช่ธุรกิจที่น่าจะไปรอด ผมก็เลยมาศึกษาต่อว่า business model แบบไหนที่จะทำให้เกิดรถยนต์แบรนด์ไทยได้
อืม
อืม
คือก็คิดสละตะแล้วทุกอย่าง สุดท้ายมันก็มาจบที่ยังไงมันก็ต้องเป็น niche เป็น niche niche market ครับ ผมฟันธงได้ว่าการที่จะทำแบรนด์รถแบรนด์ไทยขึ้นมาที่เสี่ยงน้อยที่สุดก็คือการทำ Hypercar แล้วพอมองย้อน
อืม
อืม
กลับไปอ่ะสิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แบรนด์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆ โดยที่ไม่ใช่แบบมาจากแบรนด์อื่น แล้วก็โยนเงินโยนเงินโยนเงินลงไปเนี่ยมันมีแต่ Hypercar ทั้งนั้นเลยเทสลาผมก็ไม่นับ
อืม
เพราะทุกวันนี้ผมไม่ไม่คิดว่าเทสลาประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
แต่ในอนาคตอีกสักพักไม่แน่
อืม
อืมอืมอืม
รวมถึงรถจีนทั้งหลาย เพราะว่ามันเป็นการเอาเงินจากธุรกิจอื่นหรืออุตสาหกรรมอื่นมาถลุง
รถจีนที่พูดถึงนี่หมายถึงอะไรหมายถึงรถ mass ที่เราเห็นแบรนด์ต่างๆของจีน
ใช่ใช่ครับรถ mass ของจีนเนี่ยครับจริงจริงๆแล้วเขา อาจจะเริ่มมาจากธุรกิจแอร์ธุรกิจมอเตอร์ไซค์ธุรกิจเหล็กแล้วเขาเขามาขยายมาทำรถด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐคือคือสุดท้ายแล้วอ่ะถ้ามานั่งทำ
อ่า อ่าอ่า อื มอืม อืม
feasibility study จริงๆอ่ะการทำรถ mass เนี่ยไม่ตอบโจทย์
อืมอืมอืม
เพราะถ้าจะไปทำ mass production นะผมยังไม่ต้องแตะเรื่องการมงการเมืองหรือว่าอะไรต่างๆเลยนะครับ การที่จะทำรถหนึ่งคันให้ผ่านมาตรฐานอะไรต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ยู เอ็น อี ซี อี หรือ เอ็นเอช
อืม
ที เอส เอ ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
ในการที่จะออกแบบพวก part stamping part ทำ production line ขึ้นมาทำ plant ทำโรงงานขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับรถรุ่นรุ่นหนึ่งเนี่ยพี่เอ๋คิดว่ามันต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ
อืม พี่เอ๋ต้องบอกว่าพี่เอ๋อาจจะไม่ประมาณไม่ถูกว่ามันใช้เงินเท่าไหร่แต่ว่าพี่เอ๋เคยไปที่ที่หนึ่งที่เขามีเครื่องสแตมป์ชิ้นส่วนรถอย่างเงี้ยชิ้นหนึ่งของเขาใช้เงินเวลาทำอะแค่
ครับ ครับ
part part หนึ่งยังตั้งสองร้อยห้าสิบล้านแค่แบบสแตมป์ฝากระโปรงก็ได้แล้วก็ยังมีแก้มซ้ายแก้มขวายังมีตัวถังโห
ครับ
รวมแล้วมันคงหลายพันล้านอ่ะและจริงๆมันควรจะกี่กี่กี่ร้อยล้านกี่พันล้าน
ครับ เท่าที่ผมเคยสัมภาษณ์คนที่ผมรู้จักเนี่ย ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ อาร์ แอนด์ ดี
อืม
สร้างโรงงาน ทำออกแบบแพลตฟอร์ม ออกแบบหน้าตาออกมาเป็นรถหนึ่งรุ่น แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่า อันนี้คือใหม่ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อหนึ่งรุ่น
อื้อฮือ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนห้าหมื่น
ห้าหมื่น
หนึ่งแสนห้าหมื่น
ล้าน
ล้านบาทต่อหนึ่งรุ่น ถ้ามีโรงงานอยู่แล้ว ถ้ามีแพลตฟอร์มอยู่แล้ว
อ่า
มันก็ลดต้นทุนได้
อ่า อ่า
แต่อันเนี้ยผมพูดในกรณีที่เราเริ่มใหม่หมด และผ่านมาตรฐานสากล
โอ้โห
หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
อือหือ
และคิดว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท แล้วทำ อีโคคาร์ขายอย่างเงี้ยครับ ต้องขายเท่าไหร่ มันถึงจะ cover cost ทั้งหมด ต้องขายกี่คัน
อืม
Let's say ซะว่าถ้าเกิดว่าเรามีโรงงานหรืออะไรเรียบเรียบร้อยประมาณหนึ่งแล้ว เราใช้เงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท หนึ่งหมื่น ล้านบาทในการทำ อาร์ แอนด์ ดี รถขึ้นมา เป็นตัวเลขกลมๆนะครับ เราทำรถ Eco Car ขายคันละ ห้าแสน บาท คิดว่ากำไรน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ตามสถิติเนี่ย Ferrari กำไรอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะต้องน้อยกว่า
โอ้โฮ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ผมตีซะว่าถ้ากำไรอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ
ก็คือ หนึ่งแสน บาท
อืม
กำไร หนึ่งแสน บาท ต้องขายกี่คันถึงจะได้หมื่นล้านครับ
นี่แค่ อาร์ แอนด์ ดี นะใช่ไหม
ไม่ ไม่รวม
อ่า
spare part ที่เอามาประกอบเป็นรถอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า รวมขึ้น production line รวมโม
โอ้โห
รวมนู่นนั่นนี่
หมื่นเอ้ยไม่ใช่หมื่นดิต้องแสนแสนคันแล้วบ้านเราขายรถยังไม่ถึงแสนคันเลยสักเจ้าณปัจจุบันตอนนี้ไม่มีรุ่นไหนได้แสนคันเลย
อืม ใช่ครับ
ตายแค่คิดก็เจ๊งแล้ว
อืม แล้วคิดดูว่าตอนนี้ภาครัฐพยายามผลักดันการทำ อ่า รถไฟฟ้าใช่ไหมครับรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีรถประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า
ครับ
แอล เจ็ด อี อารมณ์รถ city car รถ eco car เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ รถ แอล เจ็ด อี เนี่ยสมมุตินะครับ เราทำออกมาขายที่ราคา ห้าแสน บาท วิ่งได้ระยะสั้นๆ คันเล็กๆ
ครับ
อืม
ห้าแสน บาท
อืม
ระหว่างอันเนี้ยกับมิลาดก็ได้
อ่ามิซูบิชิอ่ามิลา
ตัวถูกสุดถ้าราคาเท่ากันเลย
เออ
อืม
เป็นป๋าป๋าเลือกอะไรครับ
<chuckles> ก็ต้องเลือกรถปกติ <chuckles>
เออมันก็ไปมิลาด
ใช่ไหมครับ
อา
ก็ง่ายกว่า
การใช้งานจริงอ่ะ ถ้าไม่ใช่คนที่แบบว่าเงินเหลือแล้วซื้อมาลองเล่นๆ โอกาสทางการตลาดของรถประเภทนี้มัน
น้อย
มันน้อยมากอ่ะ
อืม
ยิ่งต้นทุนของพวกแบตเตอรี่ ต้นทุนมอเตอร์ ค่า stamping ค่าอะไรต่างๆ ต้นทุนต่างๆ มันไม่คุ้มเลยที่จะแบบมาทำเพื่อให้ได้ผลกำไรจริงๆนะครับ ในขณะ
อา
อืม
ที่ถ้าเรามองไปที่ Hypercar เนี่ย สมมุติว่าผมต้องใช้เงิน ห้าร้อย ล้านบาทในการ เอ่อ ออกแบบและผลิตรถคันนี้ขึ้นมา ไอ้เรื่องค่ โรงงานอ่ะไม่ต้องพูดพูดถึงอยู่แล้วโรงงาน size dealer รถยนต์ dealer หนึ่งอ่ะแค่นั้นก็ก็
อ่า
อา
เหลือเหลือเฟือมากๆแล้ว
อา
เพราะฉะนั้นต้นทุนในการทำ facility ต่ำมากน้อยมาก
อืม
อืม
ผมมีงบห้าร้อยล้านในการทำผมขายได้คันละห้าสิบล้านบาทเป็นกำไร
อือฮึ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ยี่สิบห้าล้านบาทผมต้องขายรถกี่คันถึงจะ
อืม
cover cost ครับ ยี่สิบคัน
เฮ้ยสิบ สิบ ยี่สิบคัน
ยี่สิบ อืม
อะยี่สิบ
อืม
คัน แล้วได้
เทียบกับ mass production หนึ่งแสนคัน
ใช่
ใช่ไหม
ที่ หมื่นล้าน เมื่อกี้นี้ที่ หมื่นล้านบาท
ครับ ครับ
อืม
คือตอนนี้เรากำลังมองที่เมืองไทยหกสิบล้านคน
ครับ
ทำยังไงให้ขายรถได้ หนึ่งแสน คันกับตลาดโลก เจ็ดพัน ล้านคนทำยังไงให้ขายรถได้ยี่สิบคัน
ดู ยี่สิบ คันจะทำตลาดได้ง่ายกว่า ไอ้ แสน คันนี่ไม่ ไม่มีทางเป็นไปได้เลย
แล้วตลาดตลาดของเราอ่ะมันไม่ได้ใหญ่พอถ้าเราเป็นจีนนะว่าไปอย่างจีนเขามีตลาดใหญ่พอที่จะสามารถทำแบบนั้นได้แล้วอีก
อืม อืม ๆ อืม
อืม
อย่างหนึ่งคือพอจีนเงินหนาเนี่ยมันสามารถโยนเงินได้บริษัทรถอะครับการการสร้างแบรนด์รถขึ้นมามันมีความเสี่ยงสูงมากเพราะว่าต้นทุนในการเริ่มต้นมันสูงผมยกตัวอย่างชัดๆเลยนะ
อืม อืม
Tesla เนี่ย
อะฮะ
Tesla ถามว่าทุกวันเนี้ยถ้าดู fundamental ของธุรกิจอะดีไหมก็ไม่ดีแต่มันคือเงินจากนักลงทุนอย่างเดียวเลยขายความเชื่อขายความเชื่อของนักลงทุนเขาก็ไประดมทุนมาได้ก็ปั่นปั่นหุ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็อย่างที่บอกครับ
อือฮึ
Hypercar มันลงทุนน้อย
อือฮึ
คนคนมักจะคิดว่า Hypercar มันขายแพงเพราะฉะนั้นต้นทุนมันต้องแพงแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้นทุนของรถ mass production น่ะมันแพงกว่ารถประเภทนี้เพราะว่ารถ
อืม
mass production มันผลิตทีละจำนวนเยอะๆครับ
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่พี่เอ๋บอกอะฝากระโปรงหน้า
เราเอา โมโมหนึ่งชิ้นส่วนอา
อ่าอันนึงสองร้อยห้าสิบล้าน
ๆ เออ
มันมันต้องสแตมป์ได้ทีละแบบเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นนะครับมันเลยต้องทำโมให้แบบมีราคาแพงขนาดนั้นในขณะที่
เออ อืม ๆ
โมของซูเปอร์คาร์หรือ Hypercar มันอย่างมากก็ร้อยครั้งเพราะฉะนั้นแบบ material มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบแพงมากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่ามันจะมีคำว่า shelf part นะครับ
อะฮะ
part ที่แบบ on the shelf ก็คือเราซื้อมาประกอบได้คือส่วนใหญ่อะรถซูเปอร์คาร์ Hypercar จะเป็นลักษณะเนี้ยซื้อ part มา
อืม
อืม
ประกอบแล้วก็ดีไซน์แต่ภายนอกอย่างเดียวลองนึกดูอย่างเครื่องโตโยต้าเขาอยากจะขายให้คนอื่นไหม
อืม
อืม
อะฮะ
เพราะเขาผลิตเครื่องทีหนึ่งโหผลิตเป็นล้านล้านเครื่องแล้วในนั้นน่ะมันคือ patent หรืออะไรต่างๆที่ที่เขาออกแบบมาเพื่อเป็น benefit กับแบรนด์เขาแบรนด์เดียวเขาก็ไม่อยากขาย
อืม
อืม
หรือถ้าขายเขาก็จะมี
อืม ๆ ๆ
fee ค่า license ที่จะใช้เครื่องเนี่ยสูงมากเครื่องเล็กอ่ะคือมันต้องผลิตผลิตเยอะอยู่แล้วอ่ะเขาก็ไม่อยากจะแบบ
อะฮะ อือๆอืม อือ ๆ ครับ ๆอาโอเค
ไปผลิตให้คนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ก็ไม่อยากแบ่งขายเออ ก็ไม่ ไม่แบ่งมา
พอมันเป็น niche market อะครับแบบมันผลิตน้อยอะคนที่ผลิตมันผลิตออกมาแล้วอะก็อยากจะขายได้เยอะๆอะแล้วมันมันก็เลยทำให้ต้นทุนในการ อาร์ แอนด์ ดี ของรถประเภทนี้มันต่ำในขณะที่การ
อา
อาร์ แอนด์ ดี รถ mass production นะครับไหนจะต้อง อาร์ แอนด์ ดี เครื่อง อาร์ แอนด์ ดีเกียร์
อืม
ช่วงล่างแพลตฟอร์ม
อืม อืม
แชสซี แชสซีต้องชนกี่เที่ยวเพื่อผ่านมาตรฐานต้องวิ่งกี่โลกว่าจะผ่านมาตรฐานถ้าจะแบบเป็น
อืม อ่าฮะ
global platform นอกจาก ยู เอ็น อี ซี อี เอ็น เอช ที เอสเอ
อืม
ก็ต้องผ่านมูลค่าในการทำ อาร์ แอนด์ ดี พวกนี้สูงมากอะครับ รถ
อื
สิบคัน
ม
ยี่สิบ คัน ชนทิ้ง แต่ซุปเปอร์คาร์ไม่ต้อง Hypercar ไม่ต้อง
อ่ามันไม่มี test เหรอ
เพราะว่าถามว่ามันมี test ไหม มันมี test ครับ แต่ว่ามัน
อ่าฮะ
test ใน condition ที่ต่างกันออกไป เรามาดูที่
อ่าฮะ
ยู เอ็น อี ซี อี อย่างเดียว พอเรามาดู
อืม
ยู เอ็น อี ซี อี ถามว่า เอ็น แคป มัน mandatory ไหม บางตลาดมัน มันไม่จำเป็นที่จะต้องทดสอบการชน
อืม
และบางตลาดมีข้อยกเว้นว่าถ้าคุณขายได้ไม่เกิน
อืมอืม
สมมุติ อันนี้ผมจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้นะครับ ถ้าคุณขายได้ไม่เกิน
ครับ
ยี่สิบ คันต่อปี คุณไม่ต้องเทส
อืม ก็คือเลยไม่ต้องไปทดสอบชนอัดกำแพงหรือให้มีแท่งเหล็กมากระแทกรถ
แต่ว่าถามว่าควรทำไหม ก็ควรให้ลูกค้าได้มั่นใจว่า
อืมอืม
เออ มันปลอดภัยนะ
อ่ะแล้วในบ้านเราอ่ะ
ผมไม่ได้มองข้ามบ้านเรา ความเชื่อมั่นน่ะ เรื่องของความเชื่อมั่นยังเป็นสิ่งที่คน concern อยู่ รถมาจากแบรนด์ไทย เขาจะเชื่อมั่นเหรอ บนโลกเนี้ย เจ็ดพัน ล้านคน ผมต้องการแค่ สิบ คนต่อปี ที่จะมาสนใจผม
อืม
ถ้าคนไหนที่ concern ว่า เฮ้ย ของไทยไม่ดีหรอก ก็ ก็ไม่ใช่ลูกค้าเรา
อ่าโอเคอ่ะชัดเลยนะชัด
คือคือ เราเรา เราทำ เราทำ survey มา คืออย่างตอนผมอยู่ Ferrari อย่างเงี้ย ผมบังเอิญว่ามีโอกาสได้ไปคุย
อืม
Prince อะไรสักคนเนี่ยแหละ ผมก็คุยกับเขาว่าแบบ
อ่า
เออ ยูมีความคิดเห็นยังไงอะไร เขาก็บอกว่า
อ่า
อืม แบบ I don't care เออ เขาซื้อหมด
อื มอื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 มขอให้มันดี
อืม ใช่คือคนพวกนี้ครับ
และขอให้มันสวย
เขาจะมอง มอง Hypercar เป็นงานศิลปะ และมองเป็นการเก็งกำไร ถ้ายี่ห้อไหนแบรนด์ไหนที่มีโอกาสที่ราคาจะขึ้น
อืม
ยี่ห้อนั้นขายหมดทันที
คนที่เสกว่า
โคนิเซก
อ่า
ปากานี่
อ่า
อ่า ทำไมขายหมด บูกติก็ขายหมดครับ
ก็อาจจะมีสอดแทรกแบรนด์ของคนไทยได้บ้างมีโอกาสมีช่องว่างว่างั้น
ใช่ครับ แล้วถามว่าอย่างทำไมไอ้ W Motor อะ Lycan Hyper Sport แหละ
อ่าฮะ
ทำไมขายหมด ก็เขาต้องการแค่ เจ็ด คน เจ็ด คนต่อปี
งั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำไมต้องเป็น Hypercar ซูเปอร์คาร์ก็ยังน้อยเกินไป
มันจะมีคำถามหนึ่งที่ผมโดนถามบ่อยมากทำไมเขาต้องมาซื้อรถคุณ
อืม
ถ้าเป็นตลาดซุปเปอร์คาร์
อืม
พี่เอ๋ลองถามตัวเอง อ่า ถ้าเป็นพี่เอ๋แบรนด์อะไรก็ไม่รู้อะ แต่มันอยู่เทียบชั้นเท่า
อืม
Ferrari เลยนะ เท่า Lambo เลยนะ
อืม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 
พี่เอ๋จะเลือกซื้อแบรนด์นี้ หรือจะเลือกซื้อ Ferrari หรือ หรือเลือก Lambo
โอเคก็เลือกไปแลมโบเลือกไปเฟอร์รารี่แทน
ใช่ก็เลือกไป Lambo เลือกไป Ferrari มองใน step ในมุม มุมมองผมอะ
อืม
ทำไมเขาต้องมาซื้อ รถยี่ห้อจากเมืองไทย no name พี่เอคิดว่าเพราะอะไรเขาถึงจะต้องมาซื้อ
ซึ่ง ถ้าจะต้องมาซื้อรถแบรนด์ไทยใช่ไหมพี่เอกก็ต้องทำให้มันมีความรู้สึกว่ามันแปลกแล้วก็ทำให้มันรู้สึกแบบเออว่ะกลับไปเออจริงรถมันก็ต้องกลับไปเป็นที่
ใช่ครับ
Hypercar เพราะว่าอย่างน้อย Hypercar คือแรงม้า สถิติทั้งแบบความเร็วอะไรต่างๆมันดู unique กว่า
แต่ผมจะบอกว่าคำตอบของผมอะครับ คือก็เขามี Ferrari อยู่แล้ว ก็เขามี Lambo อยู่แล้ว
อืม
เขามี Bugatti อยู่แล้ว
อืม
เขาถึงมาซื้อรถเรา
อืม
ไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นตัวเลือก แต่เขาซื้อเราเพราะเขามีอย่างอื่นอยู่แล้ว
อืม
นั่นคือคำตอบ
เขามีครบแล้วแล้วตังค์เหลือ
อ่าฮะ
นั่นแหละ อันนั้นคือ target ใช่ครับ
คือทุกทุกแบรนด์เนี่ยซื้อมาหมดแล้ว invest หมดแล้ว แต่เฮ้ยมีแบรนด์ใหม่ๆไหมที่มันเฮ้ยที่มันน่าสนใจ
อื
invest ต่อ
ใช่
มมันก็เหมือนเก็งกำไรไปต่อด้วยดิใช่ไหม
อ่าไม่แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่
เป็น collection car อยู่แล้ว
คือเนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมได้เงินมาทำ prototype ได้ prototype เห็นมัน
อืม
rolling ได้แล้ว เป็น rolling prototype วิ่งได้
อืม อืม
มันก็มีความเชื่อมั่นแล้วว่าเออแม่งทำได้แน่นอน พอทำได้เราก็สามารถที่จะแบบเรียกวาง
อืม
deposit ได้ เราก็ขายได้เลย
อืม
รับจองเลยใช่ไหม
โอเค
ใช่รับจองเลยคือคืออันเนี้ยมันเป็นเป็น
<laughs> รับจองเลย
business model ของของ
อ่า
ตลาดนี้เลยครับ
ของ Hypercar อยู่แล้ว
ถ้าขายรถ mass จะมีใครกล้าจ่ายเงินก่อนเป็นปีๆ
อืม
กว่าที่จะได้รถไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
กว่าที่จะได้รถ
พอพอพอนึกออกใช่ไหม
ครับ
แต่ Hypercar อยู่สนใจไหมคันเนี้ยรถ I ดีไซน์มาเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้สเปคแบบนี้
อ่า
deposit ไว้ก่อนจองไว้ก่อน
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปแต่รถอ่ะอยู่ยังไม่ได้นะพี่รู้ไหมว่า Jesko อ่ะรอกี่ปี Jesko รอห้าปีนะครับ
อ่า
ห้าปี
ห้าปี เอาไหม
เสียตังค์แล้ว
จ่ายตังก่อน
เอาไหม
ยังต้องรอ
ยักยักหมดนะ
อ้าวแล้วต้องบอกว่าอย่างไอ Koenigsegg ที่เข้ามาบ้านเราอ่ะก็จองครบไปแล้วนะไปแล้วก็รอกันไปครับสี่ปีห้าปีเนี่ย
ใช่ครับ
รอไป
รอกันไป
เราก็เก็บตังค์มาสมมุติว่าผมขายไม่รวมภาษีอยู่ที่ห้าสิบล้านเราอาจจะเก็บแค่คันละสิบล้านเก็บได้สิบคันก็ร้อยล้านแล้วนะมันก็หมุนได้แล้วอ่ะ
อืม อืม
ยกตัวอย่าง อ่า อย่าง Lotus Evija เนี่ย Deposit สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ ก็ใกล้เคียงกันนะ
อ่า
ประมาณสัก สิบ ล้าน เก้า ล้าน ตีจะสิบล้าน
อ่า
อ่า มี หนึ่งร้อยสามสิบคัน
อ่าพูดพูดพูดถึงในเคสของ Lotus ก่อนมีหนึ่งร้อยสามสิบคัน
อ่าใน Lotus ใช่
ถ้า deposit ครบหนึ่งร้อยสามสิบคัน
อ่า
ก็เท่ากับว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะ
พันสามร้อยล้าน
รถ รถยังไม่ออกจากโรงงานสักคัน
อ่า
ได้ตังค์มาแล้ว หนึ่งพันสามร้อย ล้าน
ใช่
ตอนนี้เราพูดถึงที่มาแล้ววิธีคิดแล้ว
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงครับ
ครับ